ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูตัวเลขนะครับ ปู่ องค์เจ้ากาดำนะครับ วิหารปู่องค์เจ้ากาดำนะครับ ที่ปู่คำแสนท่านเขียนเลขไว้นะครับ ว่าท่านเขียนไว้ที่นี่นะครับ ท่านไม่เขียนต่ออีกแล้วนะครับ ท่านไม่เขียนให้ท่านเขียนไว้ที่วิหารของท่านนะครับอ่ะท่านปล่อยแล้วตัวเลขนะครับ ปล่อยแล้วตัวเลขนะครับคุณผู้ชมนะทราบข่าวว่าท่านปล่อยแล้วเนาะเราไปดูตัวเลขนะครับหลวงปู่ท่านคุยเมื่อสักครู่นี้ว่าปล่อยแล้วตัวเลขให้ไปดูที่วิหารเนาะอ่ะ เอฟ ซี ก็ตามมาดูเลยนะครับ ตามไปดูด้วยกันนะครับคุณผู้ชมนะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับกดสาธุสาธุกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับอ่ะไปดูกันครับ
สิบหก กันยาใช่ไหม
กันยาครับ
กันยา
หกสี่
งวดวันที่สิบหกกันยาหกสี่
ครับผม
ครับ
เลข
อ๋อ
จดเอาเด้อ
ครับ
ห้า สี่ เก้า
แขวนได้ครับ ครับแขวนได้
อันนี้สามตัวนะ
ไอ้คือ
ห้าสี่เก้า
เลยผมไปเห็นเขา ดันขึ้นตอนที่เขา
แล้วก็สองตัว
เอาไม้ไปเคลียร์เคลียร์นะรวมตัวกับกับไหนะ
เก้าศูนย์ เก้าศูนย์
ไหมันอยู่ใน
ห้าสี่เก้าสามตัวเก้าศูนย์
พระยังยัง
อืมจดแล้วเนาะ
สองตัว
พระเทวลือ
อืม
ห้าสี่เก้ากับเก้าศูนย์
เทวลือยังไม่เห็นเจ้านายยังไม่
ของไทยของไทย ของรัฐบาลไทยนะครับ
ครับ สนับสนุนลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับคุณผู้ชม
ถ้าถ้าถ้าเออของ
อืม
เออ
ครับ
ตีของมือ
หาซื้อ
ไม่ไม่สนับสนุนให้เล่นหวยใต้ดินนะจ๊ะ
มือเลย ครับ
ครับผม
อืมซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่
ให้สนับสนุนลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
แต่บนล่างใช่ไหม
แต่บนล่าง
แต่บนล่าง
อืม
ตัดตัดเล่นด้วยนะ
<laughs> ให้ซื้อลอตเตอรี่บนล่าง
ลอตเตอรี่บนล่างวะ
ไม่สนับสนุนให้ซื้อใต้ดินนะ
<laughs>
เออไม่สนับสนุนนะ
เออ
อืม
อืม
ได้
เน้นบนล่าง ตัดเล่นด้วยนะ
ปูปูบอกเลขอย่าเพิ่งหายไปไหนเด้อ
แต่อย่าซื้อเยอะสิบบาทคูณสิบบาท
อืม
ปูบอกเลขแล้วอย่าเพิ่งหายนะดูฟังต่อเด้อครับคุณผู้ชมฮะ
เอ้า
แล้วก็
ไม่ใช่ปูบอกเลขแล้วหายนะ
อืม
ปู่บอกเลขแล้วช่วยกันจดด้วยนะ
ปู่อยู่สุรินทร์จ้ะ
แล้วก็
ช่วยกันจดด้วยเด้อ
อยู่จังหวัดสุรินทร์จ้ะ
ตอน
ห้าสี่เก้าเก้าศูนย์
อืม
ตอนนั้นนะ โอเค
อืมให้แล้ว
ให้แล้วให้แล้ว
อืม
ครับ
สิบอกเขียนเด้อแบบนี้
ผม
งวดที่แล้วเขียนให้แล้ว
ของเขาเลยครับ
ครับ
ก็ยังมาให้เขียนอีก
เออ
อืม
งวดนี้ให้เธอเดียวงวดนี้ให้เธอเดียว
อัน งวดนี้ให้เขียนเดียวจบเลย
ตัว เล่นนะ
จบเลย
อืม งวดที่แล้วเขาก็ยังเอาไปอั้นอยู่มันก็กลัว
สบายดีอยู่ครับ
แต่ก็ไม่สนับสนุนให้เล่นใต้ดินนะ
ครับ
เออครับผมพอดี
อืม
แต่อย่าลืมเน้นเน้น
ผมก็
แต่อย่าลืม
เน้นเน้น
อย่าลืมเน้นๆ <laughs> อย่าพูดบอก
อยู่อำเภอสังขะจ้า
ไม่ไม่จริง
ปู่บอกรอบเดียวใช่จ้ะให้แค่รอบเดียว อืมรอบนี้ แล้วไม่มีการเขียนให้แล้วนะ
คือคนเนาะคนมันหลายแนวหลายอย่าง
ไม่มีการเขียนให้แล้ว
อืม
อันนี้ลูกลูกลูกนี่ผมมาหาลูกศิษย์ท่านนะ
เอาแค่นั้น
ปู่คำแสนครับอ่ะเปิดเปิดดูดิครับเปิดดูดิเปิดกล้องที่เจ้านาย
เปิดกล้อง
เออ
อ่าตอนนี้ครับ
คุยเลยคุยเลย
เลยเลยเลย
คุยเลยปู่ปู่นั่งอยู่นี่คุยเลย
ไม่อยากให้คุยกับปู่หน่อยนะนี่
อ่า TikTok ด้วยเอา TikTok ด้วยเอา
ปู่คำแสนนะกำลังดังมากเลยนี่ ได้ได้
ปู่เลยคุยเลยปู่ให้แล้ว
ไม่สะดวกวะ
อันเดียว
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปู่บอกแล้วตัวนี้ตัวนี้ก็คือไปต่างประเทศเด้อนี่
อันนี้ของ
ไปต่างประเทศก็
อืม
นี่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 ไปต่างประเทศ
มี
ไม่แกเป็นเป็นสายหลวงปู่ไง
จ้า
อืม
ดีแล้ว เอาไปซื้อตรงนี้ไง
อืม
อืม เอาไปซื้อตรงนี้ไง
ครับ
อ๋อเจ้าอยู่ในไลฟ์สดเราอย่าพูดดัง
ครับผม
เจ้ากำลังไลฟ์สด
เมื่อคืนแล้วเจ้าก็ดูอยู่ อืม
ครับผม
งวดนี้
แต่แต่คำนี้
งวดนี้ฝากถึงเจ้าเด้องวดนี้
คำนี้เจ้าเขาไม่อั้น อืม
รีบซื้อก่อนก่อนที่จะอั้น
พูดคอมเมนต์จ้างเรียกคอมเมนต์
เด็กเขมรบ้าน
อืม เจ้าเขาไม่อั้นเลขปู่หรอก
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอก
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
กูบ้านนอก
อืม
อืมยังไม่ดัง
ครับ ครับผม
ยังให้หวยไม่แม่นก็ยังไม่ดังไง
ก็อยู่
อืม
อืม
ในในตำหนัก
อืม ถ้าให้หวยแม่นปุ๊บเขาจะอั้น
นะครับเพราะว่า
จะอั้นทันที
แต่นี้เขาไม่อั้น
ให้หวยเยอะ
ข้าวรถเข้าอ่ะ
ให้หวยเยอะอืม
ให้หวยเยอะ
ให้หวยเยอะ
ครับติดเข้ากราบนะเพราะว่ามันเป็นโควิด
ฝากถึงเจ้าเด้ออย่าอย่าเพิ่งอั้น
โควิดเยอะ เยอะ
อย่าเพิ่งอั้นนะจ๊ะ
ก็เลย ทางนายเขาสั่งมา
ออกตัวไหนอั้นตัวนั้น
อยู่สังขะจ้าอยู่สังขะ
กลัวติดท่านอ่ะกับนายเยอะ
เข้ามาก็ไปดูคอมเมนต์เด้อว่าปู่ให้เลขอะไรเนาะปู่ไม่พูดหลายรอบพูดแค่นั้นจบเลยใครที่ติดตามดูอยู่ก็จะก็จะได้จดเอา
ครับ แกมาบ่อย วัดไทยวัดไทย
ใครจดไม่ทันเด้อบอกบอกอีกครั้งหนึ่งใครจดบ่ทันห้าสี่เก้า
ครับ
เก้าศูนย์
จ้า
ที่สะพาน
ห้าสี่เก้าเก้าศูนย์
สมุทรสาครครับ
ลาวพัฒนา
ครับผม
นี่นี่
นี่บอกปู
แปดหนึ่งสองกับแปด
ก็แกมาบ่อยครับเป็นแม่ทัพ
ลาวพัฒนาวันนี้ใช่ไหม
แปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดมองไปอันนี้มันมองกลับถ้ามัน
เป็นแม่ทัพอยู่สุรินทร์ครับผม
อันนี้ลาวพัฒนาเด้อ
ตรงก็ให้ว่า
ครับผมเดี๋ยว
ลาวพัฒนาอืม
เย็นนี้มา
จ้า
เป็นแล้วครับ
อ่าเลขไทยห้าสี่เก้าเก้าศูนย์ใช่จ้าเลขไทย
ท่าน
ส่วนลาวพัฒนาอันนี้หวยลาววันนี้
ลืมชื่อแล้วเดี๋ยวหลวงยา
เขาเขาถ่ายเราลงไงรู้ว่าเขาถ่าย
อืม นะ เห็นหรือยังแคปแคปแคป เอาหนึ่งสองสาม capture
แคปปุ๊บแคปปุ๊บลาว
Capture capture
แคปหรือยังแคปหรือยัง
พัฒนา
โอ้
ลาวพัฒนาแคปก่อน
มีกระดิ่งไหมกิ้งกิ้งกิ้งแคปแคปหนึ่งสองสามแคป
โอ้ไอ้นั้น
เออ
ครับนั่นนั่นนั่นเป็นแล้วครับนั่นเป็นแล้วเป็นแล้วก็เกษียณไปแล้ว
ลาวพัฒนาก็ได้ไปแล้วโอ้อันนี้
ครับตั้งแต่ปีที่ผ่านมา
ก็ได้ลายแถมมือนี่
มือนี้ได้หลายได้หลายตัวได้ทั้ง
คุ้มค่าเดียวนี่
รับชมอยู่เกาหลีจ้าจ้า
ไทยได้ทั้งลาวพัฒนา
ของแกหมดเลยของหลวงตาหมดเลย
อยู่ใกล้กัน
สายหลวงตาเลยต่อไปนี้ก็จะมืดไปขึ้นจะมืดไปขึ้น
หวยไทยให้แล้วไปดูในเม้นต์เลยจ้า
ปีหลวงตา
อืม ไปดูในเม้นต์ได้เลย
ครับผม
หวยไทยปู่ให้ไปแล้วเดี๋ยวให้หลายรอบเดี๋ยวเขาจะสับสน
ครับผมครับผม
อืม
พ่อแก
ลาวตัวไหนลาวตัวนี้
คนดีแกไม่โกรธใครง่าย
ลาวตัวนี้เด้อ capture cap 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 หนึ่งสองสาม cap
อ่ารีบแคปรีบแคปรีบแคปอ่ะทางนี้แคปด้วยครับ
รีบแคปแคปอ่ะ
อ่าลาวอ่าลาวลาวลาว
ลาวลาวแคปแล้ว
อืม ลาวนะ
อืม
จ้ะ ส่วนหวยไทยก็ปู่บอกไปก็ไปย้อนดูไปดูไปดูคนที่คอมเมนต์อืมหวยไทย
ครับ
จ้ะ ให้ได้ให้โดนให้ปังเด้อ
เดี๋ยวจะให้มามามา
อืม ไปลาวกันวันนี้
แทนด้วย
ให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวย
ครับผมครับผม
หนูได้แปดหกมาสองใบค่ะ
ครับ
หวยไทยนะคะอืม
สวัสดีครับท่านครับ
อย่าลืมห้าสี่เก้า กับเก้าศูนย์ หวยไทย สี่เก้า สี่เก้า ได้ยินบอ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหม
ได้ยินไหมครับชัดชัดเลย
ชัดไหมชัดไหมชัดเจนชัดเจน
ชัดไหม
ชัดเจนเลย
ห้าสี่เก้า
เก้าศูนย์
กับเก้าศูนย์
สี่เก้ากับเก้าศูนย์
ห้าสี่เก้ากับเก้า
หาสี่เก้ากับเก้าศูนย์สี่เก้าเก้าศูนย์
เออพิมพ์แต่สาธุสาธุเด้อ
สาธุเออ
เลือกได้แต่เอาไม่ได้
ใครซื้อก็ถูกใครไม่ซื้อก็ไม่ถูกเนาะ
เลย
เบอร์เก้า
อาจารย์อาจารย์อุ
เลือกได้
จ้ะ
ใครใครซื้อบ่
แต่เอาไม่ได้
ใครซื้อก็
ใครซื้อก็ถูก
ครับ
ใครไม่ซื้อ
ก็ไม่ถูก
ก็ไม่ถูกโอ้
ได้
นี่ใครไปชมในเบอร์เก้า
อาจารย์อุ พูดถูก
หืม
พูดถูกพูดถูก
เบอร์เก้าอืมสวยอืม
อืม
เดี๋ยวไว้
เดี๋ยวจะปื้อเขาก็เลือก
เดี๋ยว
ดะจะนับเลยดะเลยดะเลย
ด่าเลยด่าเลย
อืมดะเลยกับบ้านเลย อืม
อ่ะคอมเมนต์สาธุสาธุกันมาเยอะๆเด้อ
สาธุจ้าสาธุค่ะจ้า
สาธุสาธุ
ให้รวยให้รวยให้โดนให้โดน
ให้รวยให้รวยใครสาธุก็รวยทุกคน
ให้โดนทุกคนแหละ
จ้ะ
สดับพังจาเจียรอาสบาย
อืม
หวยอะไรคะแน่
นี่
แน่
คนเข้าทีหลังนะ
ขอหวยพม่าด้วยครับปุ๋ย
เฮ้ย
เนี่ยนี่
มีพม่าด้วยอีก
ไปไกลเลย
ไปไหน
เมื่อวานก็มีลูกศิษย์ขอหวยอเมริกาก็มียังไม่รู้เลยหวยอเมริกาออกอะไร
โอ้
ยืดหนอเอาลาววันนี้อืมลาววันนี้ให้ไปแล้วแล้วก็
ไม่อ้อยอ้อยกิ๊กนกกาว
แล้วก็รัฐบาลไทย
หืม
อ้อยครูกิ๊กกาว
อ๋อ
นกกาวกาว บอกมาร์ทน้องยวกเก้าเก้าเก้า
เนาะ
จ๊อบอ่ะมาครับเจ๊จ๊อบอ่ะ
เยี่ยมันดัล
ยำดอก เอ็นเอ็นเลยเลย
อ่ะ เอาได้เวลาหรือยัง
จ้าสาธุให้ลาว
ใส่เรื่องใส่จิตจับตัวอยู่ได้จับ
ลาวให้แล้วจ้าให้แล้วเมื่อกี้ capture capture เราพัฒนาเราพัฒนา capture capture
เจอเด้อลาวพัฒนา
เราพัฒนา capture เอา cap ยางหนึ่งสองสาม cap
แคปแป๊บแป๊บปั๊บปั๊บรีบแคปรีบแคปอ่า
ปั๊บปั๊บปั๊บแคปไปเลยครับเนี่ย โอ้โห รู้สึกชายหลายรอบแล้วนะลาวเนี่ยตอนนี้เนี่ย คนมาใหม่ครับปู่ไม่ใช่อะไรละคนมาใหม่
คนใหม่ดูย้อนหลัง
ฮะ
มาใหม่เยอะ
เอง
กระดิ่งแข้งแข้งแข้งวะเคาะระฆังเคาะระฆัง อ
โอ๋
อปู่ได้กระดิ่งมาแล้วปู่ได้กระดิ่งมาแล้ว
ปู่มาแล้วเอากระดิ่งมาแล้วโอ้ เออเอาแล้วครับทีนี้ระฆัง
ปู่ได้ระฆังมาแล้ว
อ่ะ
แกงแกงรีบรีบ
ใครมาไม่ทันเราพัฒนาเอาแคป
เอาใครมา
เอาแคป
แคป
ทีหลังครับมาทีหลังครับ
อ่ะแคป
แคปจริง
อ่ะหนึ่งสองสาม
ๆอ่า
โอ้ กดกระดิ่งด้วย
โอ้ ปู่มีกระดิ่งให้ด้วย
โอ้ อืม
อ่ะอยู่ลาวก็กด
ฮะ
อยู่ลาวก็กดกระดิ่งตัว
กิ้ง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 
อ่าหนึ่งสองสามแคป
แคปอ่า
อ่าอ่าไปต่อไปต่อไปนะแล้วก็หวยไทยหวยไทย
มวยไทยมวยไทย
อ่ารัฐบาลไทยรัฐบาลไทย
อืม
อ่า
พอแล้วให้แล้วให้เยอะแล้วอย่าพูดบ่อยเดี๋ยวจะมืออั้น
ให้แล้ว อ่า เดี๋ยวจะมือจะอั้น
โอ้
อืม อ่ะ
อ่า
แค่นี้เนาะ
ครับ
ให้ถูกให้ถูกอืมถ้าถูกแล้วอย่าลืม
ให้
ประทัดคนละกล่องเด้อถ้าถูกหวยลาวหวยไทยประทัดคนละกล่อง
อืม
ประทัดกลับหัว ติดตามค่ะอ๋อ
ต้องเป็นบอกเป็นตัวเลขเพราะว่ามันไอ้ดูมัน
อ่ะอ๋อมันดูกลับใช่ไหม
มัน ดูกลับครับเออข้างล่างมันดู
โอ้มัน
อ่ะ
กลับ
อ๋อ
สิบเอ็ด
อ๋อประทัดมันกลับบ่เอออันนี้ไม่กลับ
มันแปดแปดหนึ่งสองแปดหกลาวพัฒนา
แปดหนึ่งสองแปดหก
อืม
เก้าเก้า ไหน
อ่ะปลูกไปแล้ว
อืมเอาไว้พรให้เอฟ
นะเดี๋ยวค่อย
ซีเลย
อวยพรให้เอฟซี
เดี๋ยวค่อยมา อ่า
ทิ้งท้ายกันด้วยเลขไทยนิดหนึ่ง
อ่าทิ้งท้ายปูเลขไทยนิดนึงก็
พูดคุยกันใหม่
อ่า
นะ
จบแล้ว
อืมแล้วปู่จะไปทำงานก่อน เลขไทยย้ำเลขไทยรัฐบาลไทยวันที่ สิบหกกันยาหกสี่
สิบหกกันยา ครับ
เลขห้าสี่เก้าเก้าศูนย์ บายบายโชคดีโชคดี
สาธุ
โชคดีสาธุสาธุสาธุส
ร่ำรวยร่ำรวยทุกทุกคน
สาธุสาธุ
าธุ
แต่แต่ แต่ ปูบอกว่าเต้นเต้นนะครับเต้นเต้นออกแน่นะ
ไอ้ไอ้ตีเข้ามานี่เลย ไม่เข้ามานี่ไปอ่ะ
ครับนี่ครับคุณผู้ชมนะครับ มองข้างบนไม่ค่อยชัดปูเขียนบนเสาให้ด้านล่างนะครับอู้ชัดขนาดนี้ไม่รู้จะชัดยังไงละ
อืม
อืม ชัดไหมพี่สมุทร
สัตว์ชัดครับชัดเจน
ชัดครับ
โอ้
ชัดเจน
ขุมทรัพย์พญานาคเห็นชัดมากเลย
เดี๋ยวหลวงตาโทรบอกอีกที
ครับเห็นชัดเหมือนกันครับ
เออเดี๋ยว
ขีดอันนี้น้อย
คุณผู้ชมปูเขียนไว้นานแล้วนะครับเนาะ
น้อยน้อยมันเอาหัวเข้ามาเลยเนาะ
นะครับ
มาถึงแล้วเนาะค่อย
วิหารปู่องค์เจ้ากาดำ
ติดนี่นะ
นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกคนเยอะ
ครับนะฮะคุณผู้ชมนะครับ ตัวเลขนะครับ
มี ไวไฟ มาทำไม
ครับคุณผู้ชมนะครับชัดเจนนะครับเนี่ยตัวเลขนะครับเด้อตัวเลขนะครับ นะครับตัวเลขปู่คำแสนปล่อยแล้วนะครับวันนี้ปล่อยแล้ววันนี้นะครับตัวเลขปล่อยแล้ว ชัดชัดปล่อยแล้ว ห้าสี่เก้ากับเก้าศูนย์ ห้าสี่เก้ากับเก้าศูนย์ฝันว่าชัดด้านบนหักลงมานะครับ ก็ตีเป็นความฝันก็แบบนี้นะครับห้าสี่เก้ากับเก้าศูนย์ นะครับวิหารปู่ นะครับก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ส่งกระดิ่งมาให้แอดนะครับก็เอามาให้ปู่แล้วนะครับแล้วก็ส่งกระดิ่งนะครับวันนี้ก็มี เอฟ ซี ที่ส่งให้เหมือนกันนะครับ